เอามาแล้วครับหมียิงเลยครับไปอย่างหนึ่งทีครับไปยิงแบบเปเล่แบบแบบ ยิงแบบเบคแฮมไปอย่างแล้วก็มัดไทเก๊กยี่สิบเท่าโอ้โหหมียิงเข้าไปตายเรียบเลยครับ อย่างนี้ยิงไปตายเจ็ดแปดคนนะไม่รู้อ่ะมัดไทเก๊กยี่สิบเท่าเอาดีแรกก็ตายหมดอ่ะมาดิ ทำมากเลยโอ้ยไม่ได้ยิงอ่ะเออได้ยิงแล้วครับ มัดไทเก๊กยี่สิบเท่าไปทีนึงกระบี่ไทเก๊กโอ้โหตรงนี้โคตรเยอะมึงโดนกูก็มัดไทเก๊กยี่สิบเท่าโอ้โหโดนจับก่อนแม่งไม่น่าเลยถ้าเกิดตะกี้ไม่โดนจับนะมึงตายหมดแน่ขอเฮลหน่อยครับเฮลหมีตายหมดแน่มัดไทเก๊กยี่สิบเข้ายา มาดิโอ้ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้หมีจะมาแนะนำ ทางเติมเงินกับทาง Elastic Shop นะครับเพราะว่า Elastic Shop เนี่ยรับเติมแทบทุกเกมนะครับแล้วก็ราคาถูกต้นๆของประเทศเลยนะ สำหรับวิธีการเพื่อนๆที่จะ add ไปเนี่ยให้เพื่อนๆพิมพ์ Elastic Shop เนี่ยใน Facebook ได้เลยครับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีลิงก์ไลน์มาเพื่อนๆ add แล้วเข้าไปคุยได้จะมีคุณบาสพร้อมบริการนะครับขอให้เพื่อนๆโชคดีกับกาชานะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน เอ่อ Moonlight Blade นะครับวันนี้ก็จะมา war อีกแล้วนะครับ กับทาง White Walker นะก็เขาก็เป็นตัวตึงอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็บีไทเก๊กก่อนเลยนะครับเปิดไปก่อนนะครับโอ้โหหมียังไม่ได้กินลูกอมเลยเออโอ้โห โอ้โหวันนี้เขาต้อนรับแบบนี้ไม่ทันได้เลยว่ะเขาไม่ทันเฮ้ยเจ้าหมีโดนอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ยิงแบบเปเล่ครับไปเยี่ยงเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้โหทาง White Walker เขาได้นะ โหอยากอยากรียิงมากเลยว่ะขอทีสักทีหนึ่งแล้วกัน หนึ่งทีครับไปเยี่ยงไปก่อนครับหมียิงไปก่อนเลยนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาธงกลางก่อนครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ธงกลางก่อนครับเอาธงกลางก่อน โอ้โหเชี่ยกูตายแน่อย่างงี้นะ โอ้ยเดี๋ยว เออโอ้โหเริ่มมาก็แย่เลยนะไม่ได้ยิงต่างหาก เริ่มมาก็แย่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอาธงก่อนนะเอาทาง White Walker เขาได้ไปแล้วอ้าวธงดำเรียบร้อยนะ เดี๋ยวหมีไปอยู่ข้างๆก่อนนะเดี๋ยวจะได้ยิง ยิงแบบเบคแฮมครับไว้เยี่ยงเข้าไปโอ้โหทางเราได้ไปแล้วนะ นี่โดนอะไรเข้าไปวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว เงือกแตกแตกกูแตก นี่กดบัฟวิ่งหนีแล้วก็ยังตายอยู่ดีนะครับโอ้โห เดือดไปไหนเนี่ยพี่ผมพาถึงผมตายสองรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวกินลูกอมก่อนนะครับ อ่ะเสร็จแล้วเรารีบวิ่งไปเลยครับโอ้โหวันนี้มีเล่นแย่มากเลยนะโผล่มาสองรอบโดนก่อนเลย รีบไปครับรีบตามไปเลยครับ อุ้ย โยนระเบิดเลยครับตรงนี้ไปเยี่ยงโดนไปหนึ่งทีครับกดยกเซี่ยวครับ โอ้โหเขายังไม่มากันเลยนะ เอามาแล้วครับหมียิงเลยครับไปอย่างหนึ่งทีครับแบบยิงแบบเปเล่แบบแบบ ยิงแบบเบคแฮมไปอย่างแล้วก็มัดไทเก๊กยี่สิบเท่าโอ้โหหมียิงเข้าไปตายเรียบเลยครับ อย่างนี้ยิงไปตายเจ็ดแปดคนนะไม่รู้อ่ะมัดไทเก๊กยี่สิบเท่าเอาดีแรกก็ตายหมดอ่ะมาดิ ถ้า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 ได้ถ้าพร้อมนะถ้าพร้อมนะยิงทีเดียวหายนะ ไปต่อครับโอ้ยโอ้ยอะไรกับกูเนี่ยเดี๋ยวก่อนบินแบบแบ็กน้ำแบ็กน้ำก็บินไม่ได้อีกโอ้โห อย่าทำชาญโหธงดำเสียดาย ตอนนี้เขาเข้ากันไปแล้วครับมียิงเลยครับแบบเปเล่ไปยังเข้าไปครับโอ้โหตายไม่ไม่ตายอย่างนั้นเหรอ นี่ไงล่ะตัดคิวไปมัดไทเก๊กเอ้ยกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าครับเออเขาเอาเออเราได้นะเอาเสร็จแล้วเรารีบไปเอาธงครับรีบบินหนีเออแม่งบินหนีไม่ทันโอ้ย บินหนีครับแบบแม็กน้ำเออกูได้มาแล้วโอ้โหในที่สุดนะ วันนี้เริ่มมาที่มาถึงตายสองอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไม่ต้องเข้าธงนะอันนี้ธงเรานะครับเดี๋ยวเราเอ่อตัดพวกเขา เอ๊ะเขาไม่มาว่ะเฮ้ยเขาเอาแค่กลางกับตะวันออกเหรอเนี่ย อ้าวมาคนเดียวก็ตายดิครับกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าตัวขาดครับอย่าอย่า ตอนนี้มีอยากป้ายมากเลย <laughs> มึงเอคายอยู่เลย โอ้เราได้เราได้สองนะตอนนี้เขาไปตะวันออกเหรอเขาไม่มา อ้าวเขาอยู่นี่แปลกๆแล้ววันนี้แปลกๆนะวอลเกอร์วันนี้แปลกๆนะ กระบี่ไทเก๊กครับนี่สับเข้าไปกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าเออช่างเขาเถอะ อ่าตอนนี้กลางเป็นสีดำแล้วนะครับเดี๋ยวหมีจะยังไม่มาอีกเหรอ โอ้ยเขาไปไหนอะ What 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 เดี๋ยวหมีพิมพ์ what ก่อน What อ่าอ๋อเขามาแล้วครับแสดงว่าเขาเขาไปเน้นตะวันออกเหรอหรือยังไงวะเนี่ยไม่รู้อะ อ่าตอนนี้เขามาแล้วนะครับเราหมีขออนุญาตเอ่อเข้าคงดำก่อนนะเอาตอนนี้เขามานะเดี๋ยวมีขอยิงโอ้ยให้มันน้อยน้อยเอาละยิงแบบแบ็คแฮงไปหนึ่งจังหวะครับโอ้ชาร์จยิงที่มันไทเก๊กยี่สิบเท่าแบบเจ้าสังฟงไปยังเข้าไปตายหนึ่งตัวตายสองตัวครับ อ่าตอนนี้เราได้นะเดี๋ยวเรารีบออกนะเดี๋ยวเรารีบไปด่วนเลยนะครับบินเอ่อบินมาเอียกล้วยนี่โอ้โห อ๋อเขารอบเขารอบเหรอเนี่ยโอเคครับเขารอบก็รอบนะ อ่าอย่างนี้เรารีบเข้าไปล้มธงเขาเลยครับเราเอาธงก่อนนะอย่าไปเอ่อส่วนข้างนอกครับ หน้าที่เราคือธงธงแดงอยู่เราเหยียบครับเราเหยียบ อุ้ยอะไรวะโดนอะไรวะเนี่ยยังไม่เห็นตัวเลยจะเอาใช่ไหมเฮ้ยโอ้โหโดนอะไรเข้าไปวะเนี่ยเฮ้ย เมื่อกี้มาคนเดียวด้วยนะโอ้โหทำไมเขาแรงขนาดนี้วะ เล่นหมดหลอดเลยนะคนเดียวนะ <laughs> ชื่ออะไรหมีอ่านไม่ทันครับแต่รู้ว่าโคตรแรงเลยอะ นี่คนเรายืนอยู่กันเยอะนะเขามาคนเดียวกูตายกูโดนอะไรไม่รู้อะหลับเลยอะ แล้วแล้วไอ้ไอ้ตะกี้คนมีตั้งเยอะไม่เอาไม่เอาท่านอื่นบ้างมีจะบอกว่ากิวนี้มีคนเก่งกว่าหมีมากเลยนะไม่เอาคนอื่นบ้างดิพี่ อ้าวมาทำไมครับอ้าวตอนนี้เราได้ธงแล้วนะอ่าเสร็จแล้วเราออกเลยครับเฮ้ยเดี๋ยว ไปก่อนแล้วครับโอ้โหกูคงไม่ได้ไปแล้วแหละกูจะออกอยู่ออกไม่ได้เออ อันนี้แบบอันนี้ไม่ได้อยากอยู่ธงนะ <laughs> อยากออกแต่แรกแต่ออกไม่ได้นะไม่เป็นไรครับอุ้ยทำไมกูเกิดไกลขนาดนี้วะอ๋ออ๋อเขาไปเอามอนนะ ตายหาแล้วหมีมาช้าสวยแล้วอดอดแต้มครับอย่างนี้นะ โอ้ยเดี๋ยวไม่ทันแล้วแหละไม่เป็นไรครับยังไงก็ต้องรีบไปนะ ผม monster ตายหมดแล้ว ใช่ปะ โอ้ อันนี้ขอยิงแบบไทเก๊กสิบเท่าไปก่อนครับ อะไรนักหนาวะเนี่ยไปเลยรีบไปครับ โอ้ตอนนี้หมีคะแนนไม่ค่อยดีแน่เลยวะ เริ่มมาก็ไม่ดีสอง <laughs> เริ่มมาก็ไม่ดีนะอันนี้ธงฟ้าอยู่นะธงฟ้าเราไม่เข้าธงนะครับ โอ้ยอะไรนักหนาวะเนี่ยนี่นี่นี่สับสับสับเดี๋ยวเราไปเอาธงกลางต่อนะครับเดี๋ยวเราไปธงกลางต่อนะ อ่าตอนนี้ธงดำนะครับรีบเข้าเลยครับ เรามีรอก่อนเลยครับรอกดกระบี่รอเลยครับเผื่อเขาต้องเข้ามาอยู่ดีนะ สรุปเข้าไม่เข้าเนี่ยไม่เข้ากูกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าไปก่อนแล้วใส่เปิดอ้าวเราได้เลยนะเอ้ยทำไมเขาไม่เข้าวะตะกี้เออธงก็ดำทำไมเขาไม่เข้ากันวะ เราต้องไปส่งครับเราเรารีบเอาตรงกลางครับบินแบ็คแบ็คนั่งไปโอ้โหโหตรงนี้โอ้โห สงสัยต้องฆ่านะตรงนี้นะ ตอนนี้ธงแดงอยู่นะ โอ้โหเยอะครับอย่างนี้มีชอบเลย เดี๋ยวนะ เอายิงไปก่อนครับแบบเบคแฮมไปหนึ่งทีครับหนึ่งจังหวะนะแบบไซก้อย กระโดดเข้ามาครับกระบี่ไทเก๊กยี่สิบเข้าแล้วก็กระโดดมามาไทเก๊กโอ้ยอย่าโดนหยุดก่อนเอาเนี่ยตรงนี้จังหวะดีครับนี่กดเอาหยกเซลแล้วไม่ต้องกลัวครับมาไทเก๊กยี่สิบเท่ามามาเลยครับอย่างแรกมาเลยครับเดี๋ยวอัดให้มากระบี่เอ้ยมาไทเก๊กตายหมดแก เอาตอนนี้เป็นธงเรานะครับเดี๋ยวรีบหนีไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรารีบไปเอาธงเอ้ยอย่าค่ะอย่าโกงอย่าโดนกูโอ้ย บินหนีครับเอ้ยอย่า บินหนีครับเออโอ้โหบินมาโดนระเบิดคนอะไรซวยชิบหาย บินมาโดนระเบิดนะครับคนอะไรซวยซวย บินมาโคตรเท่เลยนะหัวบ่งระเบิดเลย คายหมดครับ ตอนนี้เรานำอยู่เท่าๆเลยนะอู้เขามาอย่างนี้ก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยิงเลยดีไหมวะเนี่ยมันยังน้อยอยู่อ่ะเดี๋ยวหมีรอเขาเข้าอยู่นะรอธงดำเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยใช้ โอ๊ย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 คนอื่นมีตั้งเยอะพี่เดี๋ยวก่อนนี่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 ครึ่งหลอดไปก่อนเลยไงบอกแล้วว่าแรงนะเฟ้ย ตอนนี้ตายการยังเป็นธงฟ้าอยู่หมียังไม่เข้านะครับ โอ้แต่ตรงนี้เยอะขอยิงไปก่อนแล้วกันอ้าวเขาเขาเข้ามาแล้วครับตอนนี้แหละมาไทเก๊กแบบจานสังปุงห้าร้อยล้านเท่ายิงเข้าไปโอ้โห damage คนละครึ่งหลอดไปก่อนเสียดายหมีไม่มี skill นะไม่งั้นตายก็ตายกันหมดแน่นะ โอ๊ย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 เสียดายว่ะไม่มี skill โอ้โหถ้าเกิดตะกี้นะเรียบร้อยหมดเลย นี่เราก็ตีไปกันครับเออทาง White Walker ได้นะเห็นป่ะมันไม่มีตัวเคลียร์ เอ่อจินบูคนอื่นเขาอาจจะแบบ skill หมดก็ได้นะเอออาจจะแบบ <laughs> เพราะว่าเราวิ่งไปเลนโกเอ่อเลนกลางกับเลนตะวันตกพร้อมกัน skill มันไม่ทันนะครับเห็นไหมอันนี้หมีก็มี skill เดียว เออตอนนี้ทางวางเอ่อตอนนี้ตะวัน ตอนนี้ตรงเซนตอนนี้เป็นของไวไววอลเกอร์เราเหยียบธงได้นะครับ ไม่มี skill ว่ะมี skill หนึ่งครับโอ้ยโอ้โหอยู่กันอย่างนี้ก็กระบี่ไทเก๊กยี่สิบเท่าแบบยิงแบบสวยๆไปก่อนเลยครับ โอ้โหไม่มี skill นะไม่เป็นไรอัดไปก่อนครับอ่าเราได้ธงนะ ฆ่าครับซับ นี่เรียบร้อยตัวขาดรีบออกธงครับเดี๋ยวมีค่าก่อนนะแป๊บนึงออกธงด่วนแล้วธงสับเป็นธงฟ้าแล้วพุ่งแบบแมกนัมไปแล้วครับ เออตอนนี้ก็เป็นธงเราอยู่นะงั้นก็ไม่ต้องไปครับเราก็อยู่ค่าตรงนี้เลยก็ได้นะ อุ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ยไม่ได้ขยับเลยโอ้โหโดนจับโดนจิกหัวเออเออ เฮ้ยชีวิต เดี๋ยวกูไปเล่นดาบเทวะเลย ไหนๆกูต้องแบบโดนโดนเอ้ยโอ้โหตรงนี้แม่งน่ายิงมากเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปอยู่กับเพื่อนก่อนนะครับ โอ๊ยโอ๊ย โอ้โหตรงตรงนั้นมันต้องรีบต้องรีบครับบินแบบแมกนัมบินแล้วอย่าติดหัว เฮ้ยบินเออโอ้โหเยอะมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอกระโดดออกก่อนอ่าแล้วนี่ยิงแบบแบ็คแฮมครับเออตอนนี้เราได้ธงแล้วนะโอ้โห เป็นธงเป็นของเราอยู่นะครับเดี๋ยวเรารีบไปตรงกลางแต่ว่าหมีจะไปไม่ทันนะสิ กระโดดแบบแบ็คแฮมบินครับโอ้โห ตอนนี้ธงดำอยู่นะครับโอ้เดี๋ยวมีร้อยเขาเข้าอยู่เนี่ย เฮ้ยแม่งอย่าสิกูจะยิงไอ้เวน ยิงครับขอยิงก่อนโอ้โหอะไรวะเนี่ยโดนขัดโดนไอ้เหี้ยไม่ได้ขยับเลย ขอกูขยับก่อนไอ้พวกเวนไม่ได้ยิงทีนึงก่อนเลยครับ ไอ้ธงฟ้าอยู่ไม่เป็นไรครับเราไปเอาตะวันออกด่วนเลยครับ เอ้ยตะวันตกนะ ตอนนี้ธงเป็นธงฟ้าอยู่เดี๋ยวเขาต้องเข้าไปลมนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องรีบฆ่าเขาเลยนะครับอ๋อรู้สึกตอนนี้เอ่อ monster จะเกิดแล้วนะใช่ปะถึงวิ่งกันมาเนี่ย หรือยังไงครับยังไม่มากูฆ่าฆ่าก่อนเลยนะอ้าวตอนนี้ธงดำแล้วนะ ธงดำแล้วธงดำแล้ว ก็เจ้า monster เดี๋ยวเอาธงกันก่อนเนี่ยโอ้โอ้โดนอะไรวะ เอาธงดำก่อนดิเออเพราะว่าธงดำมันได้แน่นอนนะอ่าเราได้ธงดำเสร็จแล้วนะครับ โอ้โหตรงนี้อย่างเยอะเลยว่ะขอยิงแบบแบ็คแฮมสวยๆเปเล่ไปหนึ่งหมัดโอ้คนละครึ่งหลอดเลยอยากรียิงแต่ว่าตอนนี้ monster เกิดนะเดี๋ยวเราไปเอาก่อนดีกว่าครับ บินแบบแมกนัมครับยอ โอ้ยเดี๋ยวมีกดเถอะ ไม่กดตายแน่ทุกทีเลยตรงเนี้ย กดก่อนแล้วโอ้โหเดี๋ยวกูไม่ขยับไม่ได้ขยับเลย ยิงแบบแบ็คแฮมเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้โหหมัดไทเก๊กยี่สิบเท่าโดนกูแน่ไปยังเข้าไปครับโอ้โหหมีค่าเรียบครับ หมัดไทเก๊กยี่สิบเท่ามาดิโถถ้าเกิดมีคนเฮลนี่ตายหมดอะมาดิมาดิแลกมาล่ะแลกมาล่ะมาดิมาดินี่ไงหมัดไทเก๊กตาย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 เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาไปเอาบอสแล้วนะถ้าเกิดหมีดูไม่ผิดต้องรีบไปนะครับ อุ้ยจริงหมีน่าเก็บหมัดไว้ดีกว่าวะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ธงฟ้าอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเอาบอสนะถ้าเราไปเอาบอสก็ ตอนนี้ธงดำอยู่เรารีบเข้าไปเอาไหมหรือว่าจะไปเอาบอสอ่า โอ้โหตรงนี้มันอะไรเนี่ยขอยิงแบบแบ็คแฮมเข้าไปหนึ่งทีนะครับผม โอ้ยนี่ไงสับตัวขาดครับอะไรครับอะไรครับ ต่อไปก็เป็นบอสแล้วนะครับเป็นศึกชี้ชะตาแล้วนะเอ้ยตะกี้ทางไววอล์กเอ้ยทางเราได้นะเมมโมรี่ได้ตะวันตกไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวหมีจะต้องเล่นแบบเนียนๆนิดนึงนะเพราะว่าหมีไม่สามารถอยู่กลางได้ไม่งั้นหมีตายแน่นอนนะ โอ้ที่ขี่ม้าดีกว่าแล้วเนี่ยมันแต่มันจะถึงแล้วไม่เป็นไรนะครับอ่ะเดี๋ยวหมีจะ เล่นแบบอยู่วงนอกนะหาจังหวะยิงนะครับบอสเนี่ย โอ้เราดูเขาไม่เปิดโอกาสให้เราเลยว่ะ นี่ทำไมเขาอยู่กับตรงนั้นเยอะจังวะ หมียิงก่อนเลยครับเออโอ้โหโดนผลักเวรกรรม เนี่ยหมัดไฮเก๊กยี่สิบเท่า โอ้เอาตรงนี้แม่งเลยแล้วกันมายิงผ่านบอสไปเลยตูมตายไหมครับโอ้โหคนละครึ่งหลอดนะ ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ หมีไปตรงบอสไม่ได้แล้วว่ามันก็ต้อง บอสตายไปแล้วเราได้เราได้เรียบร้อยนะไม่เป็นไรนะ อันนี้หมีไปไม่ได้เลยโดนปิดไม่เป็นไรครับแต่ว่าฝั่งเราได้นะฝั่งเราได้ก็คือโอเคแล้วนะครับ อ่าต่อเดี๋ยวเรามาล้มตรงกลางต่อไหมตรงกลางมันเป็นธงแดงนะเป็นธงแดงของทางไววอล์กเกอร์โอ้ตรงตะวันตกก็เป็น อ่า อ้าวฝั่งเราเขาตะกี้เขาไม่อยู่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนอ้าวเขาไปอยู่ตรงกลางตะกี้หมีไปตรงกลางไม่เห็นใครอ้าวกูตายฟรีเองเออดีมาก เออ นี่เขาเขาไปตรงกลางกันแต่ว่าหมีดูแล้วไม่มีใครเรียกว่ามาตะวันตกนะ เวรกรรมไม่เป็นไรครับงี้เราชนะแล้วนะคะแนนมันน่าจะชนะแล้วแหละสองพันเก้าร้อยสิบ โอ้โห อ่าตอนนี้เป็นธงดำนะครับเดี๋ยวหมีต้องหาจังหวะยิงนะ โอ้โหตรงนั้นเยอะมากเลยโอ้ยไม่ได้ยิงอ่ะเออได้ยิงแล้วครับ หมัดไทเก๊กยี่สิบเท่าไปทีนึงกระบี่ไทเก๊กโอ้โหตรงนี้โคตรเยอะมึงโดนกูกับหมัดไทเก๊กยี่สิบเท่าโอ้โหโดนจับก่อนแม่งไม่น่าเลยถ้าเกิดตะกี้ไม่โดนจับนะมึงตายหมดแน่ขอเฮลหน่อยครับเฮลหมีตายหมดแน่หมัดไทเก๊กยี่สิบเข้ายา มาดิโอ้โหไม่ไหวว่ะ ไม่มีคนเฮลเยอะพอเออแตกครับเยอะมากนะตะกี้สิบกว่าคนแต่ไม่เป็นไรชนะได้ก็ดีแล้วนะ โอ้วันนี้หมีโอ้แต่หมีฆ่าเยอะสุดนะหมีซัดไปสิบหกตัว แต่ไอตรงเกียร์พลาดไปหน่อยจริงๆหมีต้องไปสะกิดบอสทีนึงมันจะได้มันจะได้แต้มด้วยแต่ไม่เป็นไรครับก็เออเขาจบกันไปสำหรับกับทางไววอลเกอร์นะครับ ซัดไปสิบหกตัวนะวันนี้นะ โอ้ยนี้บอกจังหวะแรกพลาดไปนิดนึงนะไม่งั้นจะจะได้เยอะกว่านี้มากเลยนะครับก็เอาเป็นว่าหมีก็ จี จี กับทาง White Walker แล้วนะครับก็อันนี้หมีก็คือหมีตีกับกิวไหนหมีก็ให้ จี จี หมดอะ คือหมีรู้ว่าทุกกิวเขาพยายามแล้วมันอาจจะมีจังหวะพลาดเนี่ยบางทีทำธงมาจังหวะบางทีจังหวะบอสอย่างอย่างตะกี้หมีก็พลาดนะคือหมีวิ่งไปถึงบอสไม่ได้เว้ยคือจะบอกว่าฝั่งวันนี้ฝั่งหมีเขาไปอีกทางนึงหมีไปอีกทางนึงดูทางผิดไปนิดนึงนะ อ่างั้นก็เป็นเออเป็น good game นะเป็นเป็น war เป็น war ที่ดีครับกับทาง White Walker เดี๋ยวเอาเป็นว่าเอ่ออนาคตเรามาเจอกันใหม่นะครับ อ่าแล้วก็เออเดี๋ยวมีขอพูด top donate นะครับ คือจะเป็นใครก็ได้สามารถที่จะมา donate หมีก็ได้นะครับเดี๋ยวหมีจะลงชื่อให้จะเป็นอยู่เซฟไหนเซฟอะไรบอกชื่อได้นะบอกเอ้ยผมอยู่เซฟนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวหมีลงให้ได้นะครับ อ่างั้นก็ขอบคุณสำหรับ donate นะครับคุณคูเปอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับคุณซากิ สี่พัน บาทคุณนัว สองพัน บาทคุณพลอย หนึ่งพัน บาทแล้วก็คุณเอก เค แซด หนึ่งพัน บาทแล้วก็คุณพิงค์โรมิโอสามร้อยบาทคุณพิงค์โรมิโอเนี่ยแกทำช่อง YouTube อยู่นะครับทำเป็นพวกเกี่ยวกับ Moonlight Blade เหมือนเหมือนหมีอ่ะเพื่อนๆสามารถไปดูแกได้นะ อ่าไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับสำหรับเอ่อคนที่ยังติดตาม Moonlight Blade หมีอยู่ตอนนี้ก็ที่เขาที่หมีดูข่าวก็มีคนเลิกไปเยอะเหมือนกันแต่ว่ากิวหมีอ่ะที่ที่หมีเห็นนะเขาเอ่อเห็นเห็นหัวกิวคุณปิงเขาบอกบอกว่าก็มีคนเขา มีคนรอเข้าคิวเยอะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วบางทีอย่างที่หมีบอกแหละเกมมันเปิดมาประมาณครึ่งปีแล้วอะมันก็ต้องมีเลิกคนมันเป็นเรื่องปกตินะสำหรับเกมมือถือแต่ว่าที่หมีดูตอนนี้คือคนก็ยังเหนียวแน่นอยู่ก็ อย่างที่บอกครับก็อย่างที่บอกเกมเปิดนานแล้วมันก็ต้องมีเลิกคนเลิกหายไปบ้างแต่ว่าเดี๋ยวมันก็มีผู้เล่นมาใหม่เชื่อไหมตอนดาบเทวะมีผู้เล่นมาใหม่เล่นเยอะมากนะมีคนมาถามหมีโอ้โหเยอะมากอะแบบเออคุณหมีครับดาบเทวะมันต้องเล่นยังไงบ้างครับผมผมผมเห็นคุณคุณหมีไปลงลงในเพจการีน่าแล้วมันเท่มากเลยครับ ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับอ่าไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับและอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับ Moonlight Blade ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกหมีได้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับ